ผู้ชมพ่อแม่พี่น้องนะครับตอนนี้ ไอสอง เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาเล่นไปเล่นไปเล่นไปมากูมึงตามกูมาด้วย แล้วก็สวัสดีชมพ่อแม่พี่น้องนะตอนนี้อยู่กับ Tawan caster Gamer
เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ กับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมเพื่อคงเกมเมอร์สตาร์วันนี้ก็อยู่ในเกม โอเคมาเล่นกันเลยดีกว่า
ตอนนี้อยู่กับคุณเลยครับ
เพื่อคงเกมเมอร์สตาร์
มึงตามกูมาเลย
อยู่ไหนวะ
แล้วทำไมพวกมึงต้อง
กูอยู่บนภูเขาเนี่ยกูอยู่บนภูเขาเนี่ย
แล้วทำไมพวกมึงต้องโกงของด้วยวะ
เนี่ยกูอยู่บนภูเขาหันหลังมาหันหลังมาหันหลังหันหลังหันหลัง เนี่ย
วันนี้ก็ไม่ต้องแปลกทำไมเสียงมันดังโอ้อยู่ที่โรงเรียนอยู่เข้าใจใช่ไหม
อยู่ที่โรงเรียนเมื่อวานนี้เราโทรศัพท์มาอดคลาส เศร้า มึงตามกูมานะบ้านกูอยู่นู่น
อยู่ไหน
เนี่ย นารูโตะเอ้ยนารูโตะ โอ้ยเหี้ยตก
คนไทยบินได้
บินได้ห่าเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
อีวันเปลี่ยนเป็นโหมดอันนั้นได้ซื้อว่าโอ้นี่มัน
ไอ้เหี้ยโอ้เข้าไม่ได้โอ้เข้าไม่ได้
พีพีโหมดโปรี่
น นี่มึงเงยหน้าขึ้นข้างบนมึงเงยหน้าขึ้นข้างบน
ไม่โทษ
มึงเงยหน้าขึ้นข้างบนดิเพิ่ง
เดี๋ยว
มึงเงยหน้าขึ้นข้างบนอยู่นี้
ปอรออะไรวะ
พอรอเพื่อนที่มาเล่นในนี้ มึงห้าม มึงดูข้างบนดิ
อะไรวะเนี่ย
งอกูโหดกูเสกปลาหมึกมาเว้ย นี่ห้องส่วนตัว
เอาของในนี้คือ มึงคิดว่า
กูมองมึงอยู่นะเว้ยกูมองมึงอยู่ข้างหลังนะเว้ย
ดูคลิปวิดีโออยู่
เสียงดัง
กูมองมึงอยู่กูยอมมองมึงอยู่ในกระจกข้างหลังมึงเนี่ย
อยู่ไหน มึงมาใครวะ
คนไงดอก
โอ้ยแสบหูชิบหายเลยแบบ
ฟังว่าเสียงใคร
มึงจะเอาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครวะ
กูจะนอน
เสียงอะไร
ไป
กูจะแพ้ต่อมันเสียงดัง
ตัดไม้ไปตัดไม้ไปตัดไม้ ขวานกูก็กากเนาะ
เออจะฟังก็ฟังเบาๆหน่อยดิ มันดัง
ไปนั้นกัน ไปตัดไม้ หรือว่าไปฆ่าหมูดิ
โอ้โหไอ้สัตว์ยังกับ ชุมชนใหญ่เหี้ย
รู้เสร็จแล้ว รีบๆเปลี่ยน
ปิดบลูทูธก่อน
มึงรีบๆเปลี่ยน
โอ้ยเหี้ยเสียงโคตรดังเลยโอ้โห เจริญประเทศไทย
เสียง
กูจะหลบมึงไงพึก มึงหากูไม่เจอหรอก
รีบๆกูจะได้เล่นแล้วด้วย ตะวันรีบๆ
แล้วทำไมมึงไม่ใส่เสื้อเกราะวะ
ไม่ใส่อ่ะ
เฮ้ยไอ้ตะวันนารูโตะเหรอ
ฮะ แป๊บนึงด้วย
เฮ้ยกูให้หน่อย
เฮ้ยพึก
ไอ้พึ่งมึงเล่นก็เล่นไปด้วยไหนพึ่ง
กูลืมเปิดรายการว่ะ
สิบสวอดอินพอสิบสวอดนะ
เดี๋ยว
กูลืมเปิดรายการว่ะ
โอ้แม่น้ำสวยว่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเพื่อคุงเกมเมอร์ซ่าวันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณอีวันนั่นเอง
Tawan caster Gamer นะครับ โอ้ยโดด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  ดีนะไม่ตีด้วยดาบ diamond เนี่ย
สัตว์
ทุกคน
วันนี้กูจะมาสร้างโรงแรมกัน แล้วทำไมต้นไม้มันกลายเป็นสีม่วงอะเนี่ย
ไหนวะ
มึงอย่ามาพูดเถียงเลยนะตอนที่เขา cast เกมกันแล้วมาเสียมารยาทนะ
เสียเวลา
ไปมึงเวลาหมูมัน
เสียมารยาท
กูจะฆ่ามึงกู คือเจฟเดอะฮัมเลอร์เอ้ยเจฟเดอะคิลเลอร์ ไปแล้ว
มึงใช้ skin เจฟเดอะคิลเลอร์เหรอ
อีวันเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร มาตะกี้อีเพิ่งไปปรับอะไรนิดนึงนะครับก็เลยต้องเสียเวลานาน25 ล้านปีนะฮะ คืออีพึ่งมันไปขี้มา
สัตว์
มันก็เลยแบบขี้พุ่งนะฮะ
อ้าวล่วง
สูนน้ำหน้าสิมึง เฮ้ยอีเหี้ยหิว วันไหนหิวเราต้องกินแครอท
ช่วยกูด้วย
มึงขึ้นมาดิ ทางขึ้นอยู่เนี่ย
เอารองเท้าตีแม่ง
เนี่ยกูขุดทางขึ้นได้ละ
ไหน
อ่ะ ขึ้นมา ตรงเนี้ยมึงเห็นเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ย เร็ว
อุ้ย
เล่นหาอะไรเนี่ย ไม่เสีย
ใส่ไปเถอะ
กูปิดเนี่ยแบบ
กูรู้ว่ากูว่างแต่กูเกลียด
มึงหนีดิกูจะวางไอ้ชิบหายมึงทำอะไรกู มึงทำกูเหรอ
ไม่มึงตีกูตอนแรกไอ้หำ
กูจะฆ่ามึงตอนนี้แหละ
เฮ้ย
กูเจฟเดอะคิลเลอร์นะเว้ย
ต้องใครอยากเล่นมึงวะ เฮ้ยอ้ำ ไอ้เก็บ
เฮ้ยทำเหรอ
เออ
ไหนวะ
ดูดิ
ไหนวะไอ้เหี้ยตบ อ๋อฟิน น่ามึงเนี่ยมึงจะบอกกูทำไมวะ
นี่ขูดอ่ะ กูขูด
เฮ้ยตรงนี้ไง
นั่นไง
ไม่มีทอชอีกเจริญเดี๋ยวไปเอาทอชก่อนที่บ้าน
กลัวเองแม่งไม่ต้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปขุดบ้านกูพังอีก
ไอ้สบานมึง
มึงทำอะไรกับบ้านกู ถ้าเกิดมึงทำกูกูจะตบหัวมึงในโลกจริงนะเว้ย อะไรทำอะไร
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ทำอะไร
กวนตีนเลย
ไปนอนก่อนนอนก่อน
ไอ้โง่
ไปนอนก่อนแบบ ไปทำทำไมอะ
เสกมา
นอน
เสกมาทำเพื่ออะไรเยอะแยะวะ
โอ้ย
มามึงลุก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 
แล้วมึงก็ให้ดาบไม้กูเนี่ยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรข้างนอกอะไรข้างนอกกระจก
อ้า โอ้โห โอ้โห โอ้
อะไรกัน
อะไรวะเนี่ยอะไร
โอ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยตายแล้วโอ้ย ไอ้ห่า มึงทำอะไร
โอ้ยโทษโทษจะตีมา
อย่าตีไม้อย่าตีไม้อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ห่าอะไร
อะไรวะ
โอ้ย
เอามึงดำมึงติดอยู่นะ กูนอนนะ เฮ้ยมึงอย่านะว่าอย่า
ก็ไม่ได้
ไปเร็ว
ไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ใน
ไปเร็วๆนอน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 
ดาบไม้เราไม่ได้ไม่เสก
ไอ้ห่า
ไม่เสกมาเจอไง
มึงไม่ถ่ายเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องใช้กระจกไอ้เหี้ยไม่ต้องใช้กระจก
มึงถ่ายทำด้วยกันแค่สองคนเหรอ
เปลี่ยน
โอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง